สวัสดีครับชาวราศีเมถุน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya วันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมถุนหรือชาวราศีเมถุน สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวเมถุนลัคนาเมถุนในช่วงของครึ่งเดือนหลังนะครับสำหรับเดือนพฤศจิกายน สองพันสิบห้า นี้ เป็นในเรื่องของ การเงินการงานความรักเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันนะครับว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องboopayaด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya ห้าเก้า นะครับเขียนไว้กับหน้าจอเราก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่งแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกถ้าเห็นไพ่หลายให้นึกไว้เลยนะครับว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำไม่ใช่ไพ่หลายเนาะ ไพ่ใบแรกนะครับได้เป็นไพ่ The High Priestess แล้วก็ไพ่ The Emperor นะครับ Eight of Cups เก้าไม้ King ถือเหรียญ ไพ่ Seven of Wands Nine of Swords Three of Cups ไพ่ The Hermit ไพ่ใบสุดท้ายได้เป็นไพ่สิบถ้วย อิทธิพลใต้สำรับได้ไพ่ The Moon ไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบทุกใบแล้วเดี๋ยวเรามาดูพลังงานกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรเดี๋ยวจะเปิดไพ่โชคลาภให้อีกครั้งหนึ่งนะครับท้ายคลิปเนาะ ไพ่ใบแรกสำหรับตัวตนของตัวคุณเองได้เป็นไพ่ The Emperor นะครับ The Emperor เนี่ยแปลว่าตัวคุณเองกำลังเข้าใกล้ความสำเร็จกับในเรื่องของการต่อสู้การดิ้นรนการที่ตัวคุณเองมักจะได้ในสิ่งที่คุณนั้นแบบคาดหวังเอาไว้จะประสบความสำเร็จได้เพราะ The Emperor เนี่ยหมายถึงจักรพรรดิหมายถึงผู้ที่มีความสำเร็จหมายถึงคนที่แบบเหมือนมีตำแหน่งมีชื่อเสียงมีอะไรที่เหมือนกับสร้างเกียรติยศช่าง สร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองได้ประสบความสำเร็จมากขึ้นอะไรแบบนี้ครับได้รับการยอมรับแบบนี้หรือบางคนอาจจะมีในเรื่องของการปรับเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งอะไรแบบนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะครับแปลว่าเรากำลังขนขวายอะไรที่อยากจะประสบความสำเร็จมันกำลังจะมีแนวโน้มของความสำเร็จเข้าใกล้คุณมาเต็มที่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าคุณกำลังทำอะไรไว้ในช่วงเนี้ยมันอาจจะดูติดติดขัดขัดบ้างมันอาจจะดูไม่ค่อยได้ดั่งใจบ้างมันอาจจะต้องใช้เวลากับการอดทนการดีเลย์ต่างๆก็ต้องใช้เวลาไปอีกสักพักหนึ่งแล้วตัวคุณจะประสบความสำเร็จอย่างที่คุณตั้งใจเอาไว้นะครับแล้วก็มี ในเรื่องของชัยชนะสิ่งต่างๆตามมาอีกก็ได้เช่นกันนะดังนั้นเนี่ยไพ่ The Emperor เนี่ยปรากฏขึ้นมาแปลว่าอะไรที่กำลังต่อสู้กำลังดิ้นรนอยู่กำลังจะมีความสำเร็จเข้ามาแล้วนะครับ โดยเฉพาะใครที่กำลังมีปัญหาในเรื่องของภาวะการงาน การงานอาจจะสุมหน่อย การงานอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ผิดพลาดไป หรือว่าอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้การงานนั้นดูเหมือนไม่ค่อยราบรื่นอะไรแบบนี้ครับ เก้าไม้ มันคือภาวะของความรู้สึกที่ยากลำบาก แต่มันก็เข้าใกล้ความสำเร็จอย่างที่บอกไป และยังมี Seven of Wands ด้วย ในช่วงของเดือนนี้สำหรับชาวเมถุนเนี่ยนะครับต้องใช้ความอดทน ความพยายาม แล้วตัวคุณกำลังจะมีความสำเร็จเข้าใกล้ตัวคุณมากขึ้นมากขึ้นแล้วนะครับ เพราะว่าในช่วงของเอ่อปีนี้นะครับ ดาวพฤหัสบดีเนี่ยได้โคจร เอ่ออยู่ในราศีกัมมะคือการงานเป็นเกษตรบดี คือความมั่นคงความเข้มแข็งในเรื่องการงานมากๆเลย แต่ตอนนี้ดาวการงานนั้นโคจรถอยหลังประมาณ สี่ เดือนกว่าเกือบ ห้า เดือน จนกว่าจะชนวันที่ สอง หรือ สาม ธันวาคม สองพันหกสิบห้า นี้ ถึงจะทำให้การงานนั้นโฟลว์อีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้คุณอาจจะยังรู้สึกว่ามันต้องใช้เวลากับการเข้าใจการปรับการเรียนรู้กับสถานการณ์การงานต่างๆ มันอาจจะดูช้าดูไม่เป็นใจเนาะ เพราะว่าตัวคุณเองอาจจะกำลังรอคอยในเรื่องของการโปรโมทนะครับ หรือการเลื่อนขั้นการปรับตำแหน่ง หรืออะไรใดๆเนี่ย แต่มันรู้สึกมันช้า มันไม่เป็นไปตามสิ่งที่เราคาดหวังเอาไว้ ก็อย่าเพิ่งคาดหวัง เพราะคาดหวังไปมันก็ยังไม่ได้ เพราะว่าการที่ดาวประจำการงานของคุณเนี่ยโคจรผิดปกติเนี่ย ถ้าอะไรที่มันเป็นสิ่งที่มันแบบเป็นการคาดหวังของตัวเราเองเนี่ยครับ แต่ถ้ามันยังไม่เป็นไปตามสิ่งที่เรานั้นหวังเอาไว้ ก็มันก็เข้าใกล้ความสำเร็จแล้วแหละแต่คุณต้องอดทนรอคอยอีกสักนิดหนึ่ง เห็นไหม เหมือนไพ่เก้าไม้เนี่ย ทำอะไรไม่ได้ก็ต้องนั่งรออยู่เฉยๆก่อนนะครับ หรือพยายามทำหน้าที่ของตัวเองไป ดิ้นไปก่อน อย่าเพิ่งที่จะเหมือนกับยอมแพ้กับโชคชะตาขนาดนั้น Seven of Wands เกิดขึ้น Seven of Wands เนี่ยแปลว่าการต่อสู้การดิ้นรน แต่ต้องมีขีดจำกัดนะ เพราะเกิดเราคิดว่าเราดิ้นไปแล้วมันจะสำเร็จเนี่ยยังคิดผิดอยู่นะครับ มันยังไม่สำเร็จนะ เพราะโบราณอาจารย์บอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ดาวเนี่ยโคจรพักองศา แปลว่าคุณต้องหันกลับมาพักก่อน เหมือนตามดวงดาวเลยนะครับ การที่ดวงดาวพักเนี่ย แปลว่าคุณต้องใช้สติปัญญาในการคิดในการไตร่ตรองการตรึกตรองให้มากๆเลย กับการที่เราจะต้องก้าวข้ามผ่านกับปัญหาและอุปสรรคสิ่งต่างๆไปได้นะครับ เป็นไพ่ The Hermit The Hermit คือไพ่ของการเรียนรู้ การปรับการเข้าใจ เพราะ The Hermit เนี่ยแปลว่าการแสวงหาการหลุดพ้น หรือการเข้าใจการตกผลึกกับการที่เราจะต้องเหมือนกับ เอ่อ อะไรที่มันเป็นปัญหาและเป็นอุปสรรค The Hermit เนี่ยจะต้องไปแก้ไขแล้วก็ไปทำความเข้าใจต่างๆ ตกผลึกให้ได้ก่อน แล้วตัวคุณจะรู้แจ้งนะครับ กับในเรื่องของสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนาะ เพราะว่าตอนนี้มันเหมือนกับตัวเราอาจจะเป็น เนกาทีฟ หน่อยนะ กับในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกมีไพ่ The Moon มาด้วย The Moon นะครับมาพร้อมกับ The High Priestess เนี่ยบอกเลยว่าค่อนข้าง sensitive หน่อย เพราะชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนก็เป็นคน sensitive ง่ายอยู่แล้วนะครับ แล้วยิ่งมามีไพ่ The Moon คือความรู้สึกแบบวิตกกังวล อย่าเพิ่งเชื่อในตามสัญชาตญาณของตัวเราเองมากเกินไป เพราะไพ่ The High Priestess เนี่ยก็แปลว่าความ sensitive นะครับ แล้วก็ The Moon ก็คือการทำตามสัญชาตญาณของตัวเราเองมากเกินไป เพราะสองใบนี้มันเป็นค่อนข้าง negative หน่อย แต่ว่าไพ่ The High Priestess เนี่ยถึงแม้จะเป็นไพ่ของความรู้สึกในเรื่องของจิตสัมผัสลางสังหรณ์ต่างๆ อะไรแบบนี้ที่อาจจะดูเหมือนแม่นยำ แต่บางทีแล้วอ่ะมันก็ต้องเกิดจากการเรียนรู้การเข้าใจบ้าง เพราะ The High Priestess เนี่ยในตามตำนานไพ่เนี่ยเป็นสังฆราชดินี ก็คือผู้ที่มีปัญญากับการเรียนการศึกษา แล้วก็ในเรื่องของการหยั่งรู้นะครับ มันแปลว่าเราเนี่ยอาจจะมีเซนส์ แต่ถ้าเราใช้เซนส์ในทางที่ถูก เปิดพลังงานในทางมุมบวก คุณก็จะบวกมากๆเลย แต่ถ้าเกิดคุณติดลบ คุณก็จะไปตามสัญชาตญาณเกินไป ดังนั้นเนี่ยอะไรที่คุณคิดได้ในทางแง่ลบนะ เพราะไพ่ The Moon มันคือมองในด้านลบอยู่แล้ว แล้วถ้าเกิดเราเนี่ยกำลังคิดในทางที่ลบเนี่ย โดยการที่เราอาจจะยังมองไม่เห็นหนทาง เพราะมันมืดแปดด้าน เพราะไพ่บอกว่ามีไพ่เก้าดาบมา เก้าดาบหมายถึงไพ่ของการที่เราอาจจะตกอยู่ในภาวะของความฝันร้าย หรืออาจจะกำลังเครียดวิตกกังวลการคิดมากหน่อยแบบนี้นะครับ แล้วยิ่งมาผสมกับไพ่ The Moon นะ ยิ่งฟุ้งซ่านไปใหญ่เลย เพราะเราอาจจะรู้สึกว่าอะไรจริงอะไรไม่จริงเนี่ยเราไม่รู้แล้ว เพราะเราแบบเหมือนทำตามสัญชาตญาณเกินไป ดังนั้นไพ่อยากจะบอกว่าการที่เราทำตามสัญชาตญาณเนี่ย ถ้ามันเป็นในทางมุมบวกอ่ะคุณทำเลย แต่ถ้ามันเป็นในทางมุมลบน่ะ พยายามหารสองกับอารมณ์ความรู้สึกของเราบ้าง อย่าคิด อย่าจินตนาการ อย่าไปตามสายลมเกินไป เพราะคุณเองเกิดในราศีธาตุลมนะครับ เพราะในราศีเมถุนคือราศีธาตุลม คุณก็จะคิดไปทำไปแบบในสัญชาตญาณเกินไป ยิ่งชาวเมถุนนะครับ ไม่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกเลย มีคนมาสะกิดนิดนึงเราก็รู้สึกเปลี่ยนไปอีกทางนึงแล้ว จะขึ้น อา อารมณ์เนี่ยจะจะซึมซับกับสภาพแวดล้อม เพราะว่าสังเกตดูว่าโลโก้โลโก้นะครับของราศีเมถุนคือคนคู่ชายหญิงถูกไหม มันแปลว่าบางทีเราก็อารมณ์หญิง บางทีเราก็อารมณ์ชาย สลับไปสลับมาอยู่ตลอดเวลา เขาเรียกว่าคนร้อยอารมณ์นะครับ กับในเรื่องของภาวะอารมณ์ความรู้สึกเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยคืออยากจะบอกว่าอะไรที่เราคิดได้ก็อย่าเพิ่งคิดมากเกินไป เพราะผมเนี่ยสังเกตดูคนเมถุนเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งคุณแม่ทั้งเป็นเพื่อนเนี่ยก็จะมีคนลัคนาเมถุนอยู่เหมือนกัน ก็จะค่อนข้างแบบเซนซิทีฟ วันหนึ่งพูดอย่าง วันหนึ่งพูดอีกอย่างนะครับ โดยที่ตัวเองก็ไม่รู้ตัวว่าตัวเองพูดอะไรไปแบบนี้นะครับ แบบนั้นเพราะว่าสติปัญญาความคิดเนี่ยว่องไวจนเกินไปเลยทำให้รู้สึกว่าแบบตัวเองพูดอะไรออกไปก็จำไม่ได้ นะครับแต่เราเป็นคนช่างสังเกตช่างช่างจดช่างจำก็เลยจำได้ว่าเขาพูดอะไรประมาณนี้เนาะก็เลยแบบประมาณนี้ก็ประมาณว่าอย่าอย่าเพิ่งคิดมากหรือว่าอย่าเพิ่งแบบคาดหวังจนเกินไปเพราะบางทีแล้วเราอาจจะต้องใช้เวลาอย่างที่บอกว่าเราต้องใช้เวลากับการฟันฝ่าอุปสรรคสักพักหนึ่งเนาะมีไพ่ Seven of Wands Seven of Wands เนี่ยแปลว่าการฟันฝ่าอุปสรรคการงานอาจจะมีงานเข้ามาเยอะนิดนึงให้คุณต้องแบบเหมือนเผชิญกับ กับการงานอะนะครับแต่ยังไงซะไพ่ตัวตนมันขึ้นเป็น The Emperor ไงแปลว่าการยอมรับแปลว่าขุนศึกแปลว่าแบบเราก็สามารถที่จะได้เลื่อนขั้นปรับตำแหน่งแล้วนะแค่อาจจะต้องใช้เวลากับการอดทนรอคอยอีกสักพักหนึ่งแล้วตัวคุณจะมีผลงานที่ยิ่งใหญ่นะครับขอให้คุณพยายามที่จะเรียนรู้และเข้าใจนะครับกับทุกอย่างแล้วตัวคุณจะ ประสบความสำเร็จได้ดีบางคนเนี่ยนะครับเพราะในระยะเวลาของดาวที่เดินโคจรถอยหลังเนี่ยมันใช้เวลาประมาณสี่เดือนกว่ากับห้าเดือนนะครับมันอาจจะทำให้บางคนเนี่ยอาจจะใช้อารมณ์ในการคิดการตัดสินใจหรือใช้ตามสัญชาตญาณเกินไปนะครับอาจจะ move on นะครับเลือกที่จะจบ แล้วเริ่มต้นใหม่ดีกว่าเพราะบางคนอาจจะคิดว่ามันเสียเวลากับการที่เราต้องรอคอยต้องอดทนคุณลองคิดเอาว่าการที่เราจะได้ตำแหน่งที่สูงสุดหรือตำแหน่งที่ดีแต่เราทำผลงานมาเยอะแล้วแต่อยู่ๆเราอยากจะละทิ้งแล้วเราก็เดินไปเลยแล้วเราก็คิดว่าไปหาตรงอื่นดีกว่าเพราะตรงนี้คิดว่าน่าจะไม่ใช่ กับการแค่รอแค่สี่เดือนนะครับแล้วตอนเนี้ยที่ที่อัดคลิปอยู่เนี่ยนะครับที่เรากำลังพูดถึงคือปลายเดือนพฤศจิกาแล้วอะนะครับพอเดือนธันวาปุ๊บเนี่ยดาวจะเดินดีแล้วอะแล้วผลงานของคุณก็จะปรากฏแล้วไงแต่คุณเลือกคืออีกครึ่งเดือนน่ะถ้าเกิดคุณอดทนไม่ได้รอคอยไม่ได้เนี่ยคุณก็อาจจะต้องชวดนะครับผลงานชิ้นใหญ่แบบนี้นะครับเพราะเป็น The Emperor ไงดังนั้นบางคนอาจจะเดิน move on บางคนอาจจะบอกไม่ทันแล้วเพราะตัดสินใจไปแล้วอืมนะครับก็ประมาณนั้นแล้วแต่บุคคลนะเนาะก็แล้วแต่ตัวคุณเองนะครับลองไตร่ตรองลองตึกตรองดูก่อนเนาะไพ่ The Hermit เนี่ยคือหมายถึงการใช้สติปัญญาความคิดความสามารถในเรื่องของการแบบใจเย็นๆค่อยๆคิดค่อยๆทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้นะครับมีไพ่สิบถ้วยด้วย สิบถ้วยเนี่ยแปลว่าตัวคุณเองอาจจะมีความรู้สึกที่แบบเบิกบานมากขึ้นนะครับเพราะว่าสถานการณ์กำลังจะคลี่คลายไปแนวโน้มทิศทางที่ดีแล้วมีไพ่สามถ้วยด้วยบางคนอาจจะมีบรรยากาศของการทำงานสิ่งต่างๆนั้นประสบความสำเร็จดีมีการเข้าขากับบุคคลอื่นมากขึ้นมีคนคอยแบบ support แล้วก็สนับสนุนกับตัวคุณที่ดีมีโอกาสมีความสุขความสมหวังกับสิ่งต่างๆที่คุณนั้นกำลัง คาดหวังเอาไว้กำลังจะประสบความสำเร็จที่ดีแล้ว ขอให้คุณใช้เวลากับการอดทนและรอคอยอีกนิดหนึ่งนะครับ เอาไว้ตัดสินใจในช่วงเดือนธันวา ถ้าใครยังอดทนได้ รอคอยได้ก็ขอให้ประสบความสำเร็จ แต่ถ้าเกิดใครอดทนไม่ได้ รอคอยไม่ได้ก็เป็นไปตามดวงแล้วกันนะครับ ก็ประมาณนั้นเนาะ เพราะว่ายังไงสิบถ้วยมันก็คือข่าวดีความหวังใหม่ของความแฮปปี้ ส่วนไพ่สามถ้วยก็คือแปลว่าคุณอาจจะมีข่าวดีเข้ามา แล้วก็มีบรรยากาศของการได้รับการสนับสนุนที่ดีจากบุคคลรอบข้างเนาะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของภาวะการเงินกันบ้าง การเงินขึ้นใบเดียวแต่ขึ้นคิงถือเหรียญเลย แปลว่าการเงินของชาวเมถุนนี่คือเด่นมากแล้วก็ปังมากๆเลยนะครับ เพราะว่าไพ่คิงถือเหรียญเนี่ยแปลว่าการเงินที่อู้ฟู่ที่สุดเลย เพราะว่าสุดยอดของการเงินก็คือคิงถือเหรียญ แปลว่าคุณสามารถบริหารจัดการในเรื่องของภาวะการเงินได้ดีมาก สามารถที่จะมีการเงินนั้นแบบเข้ามาแบบสะพัดและรัวๆนะครับ มีการเงินที่เติบโตพัฒนาไปในแนวโน้มทิศทางที่ดี มีโอกาสสร้างเงินสร้างรายได้หลายช่องทาง หรือบางคนอาจจะมีเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการขายที่ขายทางอะไรแบบนี้ประสบความสำเร็จในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ แล้วก็ได้เงินก้อนใหญ่นะครับ แบบนี้เป็นต้นเนาะ ก็ถือว่าการเงินค่อนข้างดีมากๆเลย เพราะว่าการงานก็กำลังจะขึ้นสู่ตำแหน่งที่สูง ส่วนการเงินก็แบบคิงถือเหรียญเลยทีเดียวนะ บริหารจัดการก็อาจจะมีโอกาสได้การเงินที่ดีมากๆเลยนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของโชคลาภกันบ้างเนาะสำหรับชาวเมถุนแล้วก็ลัคนาเมถุนนะครับ ขอไพ่ให้กับชาวเมถุนโชคลาภด้วยนะครับ โอ้ไพ่ใบแรกนะครับคือ Five of Swords เนาะ ไพ่วงล้อแห่งโชคลาภมา The Sun มาโอเค คือเท่าที่เห็นนะครับโชคลาภของตัวคุณเองเนี่ยมีโอกาสที่จะมีชัยชนะความสำเร็จกับไพ่ The Sun หรือมีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นปรับตำแหน่งมีความหวังใหม่นะครับบางคนอาจจะจบไปที่หนึ่งแล้วก็อาจจะได้งานอีกที่หนึ่งเลยอะไรแบบนี้เพราะว่า The Sun หมายถึงการเริ่มต้นมันหมายถึงความหวังใหม่ด้วยเช่นกัน Wheel of Fortune หมายถึงการที่ตัวคุณเองนะครับอาจจะมีโชคมีลาภกับเงิน เงินที่เป็นเงินก้อนบางคนก็อาจจะได้เงินตกเบิกเงินเบี้ยประกันหรือในเรื่องของเงินเวนคืนอาจจะลงทุนไว้แล้วได้ลาภได้ผลได้ปันผลนะครับเพราะช่วงนี้ก็ใกล้ปลายปีแล้วบางคนก็อาจจะมีปันผลมี การได้เงินเวนคืนหรือว่ามีเงินตกเบิกต่างๆใช่ไหมครับหรือเงินเขาเรียกว่าอะไรนะครับ รายได้ประจำอะครับที่ได้นะน่าจะเป็นโบนัสใช่ไหมโอเคประมาณนั้นแล้วก็บางคนอาจจะได้เงินในลักษณะของการขายที่ขายทางขายอสังหาริมทรัพย์ต่างๆก็ประสบความสำเร็จเป็นการเริ่มต้นที่ดีหรือใครทำงานเกี่ยวข้องกับการประมูลก็ประสบความสำเร็จนะครับประมาณนี้เนาะมีไพ่ Five of Swords เกิดขึ้นด้วยเนี่ยแปลว่าแบบ ใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับ ศาลตุลาการนะครับความยุติธรรมต่างๆหรือการแก้ไขปัญหาจะโดดเด่นนะครับค่อนข้างดีเลยนะงานเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาแล้วก็งานที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของเด็กๆแล้วก็งานต่างประเทศนะครับหรือโชคลาภกับในเรื่องของผลิตภัณฑ์ทางการเงินต่างๆก็อาจจะมีโอกาสของการสร้างเงินสร้างกำไรให้กับตัวคุณเองได้ส่วนโชคลาภก็มีโอกาสมีแนวโน้มของการถูกรางวัลค่อนข้าง โอเคอยู่ในระดับหนึ่งเลยนะครับแต่ช่องนี้ก็ไม่ได้เหมือนกับแนะนำการลงทุนขนาดนั้นก็พยายามบริหารจัดการเรื่องความเสี่ยงด้วยนะครับแต่ก็มีโอกาสถูกโชคลาภได้พอสมควรเลยนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องboopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ